และจะมีสายรุ้งทอแสงประกายงดงามพาโค้งไปยังนภาเป็นทางให้เดิน
ก็สวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับ
เนื่องจากว่า ปีนี้เนี่ยความสัมพันธ์ทางการทูตนะคะ ระหว่างประเทศไทยกับสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเวียนมาบรรจบครบรอบ 90 ปีนะคะ แล้วก็สถานเอกอัครราชทูตณกรุงเบิร์นเนี่ยก็ถือว่าเป็นแม่งานใหญ่นะคะในการจัดงานเฉลิมฉลองในครั้งนี้นะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์นะคะ งานให้เป็นที่รู้จักกันอย่างทั่วถึง แล้วก็กว้างขวางมากขึ้นนะคะ เราสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยเนี่ยก็ได้ติดต่อ ทางสถานเอกอัครราชทูตไปนะคะ ว่าจะขออนุญาต สัมภาษณ์ท่านเอกอัครราชทูตจักรีศรีชวนะนะคะ แล้วท่านก็เมตตานะคะให้สมาคมมาสัมภาษณ์นะคะ ก็ดิฉันนะคะกุหลาบไซโพผู้นะคะ เป็นบรรณาธิการวารสารรวงข้าวนะคะ เป็นตัวแทนของสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยนะคะ เนื่องจากว่าทุกท่านนี่ก็ติดภารกิจกันหมดนะคะ ก็มาทำการสัมภาษณ์ท่านในครั้งนี้นะคะ ก็จะสัมภาษณ์ท่านในเรื่องเกี่ยวกับว่าความเป็นมาจากอดีตจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ 90 ปีให้ท่านสรุปให้ฟังนิดนึง แล้วก็ รวมทั้งกิจกรรมที่จะจัดขึ้นเพื่อการเฉลิมฉลองในครั้งนี้ทั้งปีนะคะ แล้วก็รวมถึงความเป็นไปในอนาคตด้วยนะคะว่า เราจะทำอะไรอย่างไรนะคะ เพื่อให้ความสัมพันธ์อันดีนี้เนี่ยสืบเนื่องต่อไปยาวนานนะคะ โดยเราจะนำบทสัมภาษณ์นี้นะคะ ไปลงในวารสารรวงข้าวนะคะ ฉบับเมษายน 2564 แล้วก็จะเผยแพร่ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ เพื่อให้ได้ทราบกันได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ ท่านเอกอัครราชทูตจักรีศรีชวนะนะคะ ท่านก็อยู่กับเราแล้วนะคะ แล้วก็ก่อนอื่นนี้หนูขออนุญาตให้ท่านเล่านิดนึงนะคะ ว่าท่านมาประจำการดูแลประชาชนชาวไทยในสวิตนี้เนี่ย ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ครับ ขอบคุณมากครับคุณกุหลาบก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นผมต้องสวัสดีปีใหม่มา ถึงสมาชิกของสมาคมหญิงไทยเพื่อหญิงไทยทุกคนด้วยนะครับ เป็นปีตลอดปีที่ผ่านมาจนกระทั่งถึงขณะนี้ เรา ไม่ค่อยได้พบหน้าค่าตากันเหมือนที่ควรจะเป็น นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์พิเศษ ทำให้กิจกรรมต่างๆของ สมาคมชุมชนไทยในสวิส ต้อง ถูกเลื่อนหรือถูก หยุดหรือถูกชะลอไปก่อน ก็เลยทำให้ไม่มีโอกาสได้พบปะกัน ก่อนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ได้มีโอกาสรับคำเชิญ จาก สมาคมก็เลยถือโอกาสนี้ ส่งความสุขความปรารถนาหวังว่าคงไม่ช้าเกินไปนะจริงๆใกล้ตรุษจีนด้วยนะอาจจะรวบเข้าไปในโอกาสเดียวกันเลยก็ได้นะครับก็ขอส่งความปรารถนาดีมาถึง พี่น้องคนไทย ที่เป็นสมาชิกของสมาคมแล้วก็ ท่านอื่นที่อาจจะมีโอกาสได้รับฟัง ที่เราคุยกันในวันนี้ด้วยนะครับ ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีๆ ของพวกเราทุกคนนะครับ ความยากลำบากที่เราประสบ ในปีที่ผ่านมาเราก็หวังว่าปีนี้จะคลี่คลาย ไปด้วยดีนะครับโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ขอให้แคล้วคลาดนะครับ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็มีกำลังกายกำลังใจที่จะได้ ทำกิจกรรมต่างๆที่เป็นประโยชน์ ต่อไปนะครับอันนั้นคือสิ่งแรกที่อยากจะขอฝาก ผ่านทางผู้ดำเนินรายการไปถึงสมาชิกนะครับไปถึงทุกท่านทั้งผู้ฟังและผู้อ่านด้วยแล้วกันที่จะอ่านนิตยสารรวงข้าวฉบับเดือนเมษายนที่กำลัง จะคลอดออกมาในอีกไม่นานนี้นะครับ ก็ขอบคุณมากสำหรับโอกาสที่ให้ผมได้มีโอกาสมาพูดคุย เกี่ยวกับเรื่อง การเฉลิมฉลองวาระที่สำคัญ ระหว่างสวิตเซอร์แลนด์กับประเทศไทยนะครับอย่างที่เมื่อกี้คุณกุหลาบได้ เกริ่นไปในตอนต้นว่าปีนี้เป็นปีที่ เราถือว่าครบรอบนะครับ90 ปีของความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยสวิส เอาเมื่อกี้ต้องตอบคำถามก่อนใช่ไหมว่าถามว่าผมมาอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่แล้วนะครับ ผมมาประจำการที่นี่จะครบ3 ปีเต็มเนี่ยในเดือนมีนาคม นะครับ
อ่า
ผมมาถึงสวิสวันที่ น่าจะวันที่7มีนาถ้าจำไม่ผิดนะครับเมื่อ3 ปีที่แล้ว ก็เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเพราะว่าที่ตอบได้เนี่ยเพราะว่าเพิ่งมานั่งนับเหมือนกันนะว่าเอ๊ะตัวเองมาอยู่นานเท่าไหร่แล้วเนี่ยทำไปทำมาเนี่ย3 ปีแล้วนะครับ
มีแล้ว <chuckles>
เร็วมากเร็วมากแต่ว่าเป็น3 ปีที่มีความสุขต้องเรียนว่าเดี๋ยวอย่างนั้นโดยเฉพาะเวลาที่ได้ออกไป ลงพื้นที่ต้องเรียกว่าอย่างนั้นนะฮะได้ไปพบปะพี่น้องคนไทยในสวิส
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นปีที่ทำให้เรารู้สึก อึดอัดพอสมควรนะเพราะว่าไปไหนมาไหนก็ไม่ได้ก็ต้อง พูดคุยกันทางเนี่ยโซเชียลมีเดียแต่มันก็ไม่เหมือนเจอกันตัวเป็นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นั้นคำถามแรกก็ตอบไปแล้วนะ ว่าจะครบ3 ปีในอีก
ไม่อีกไม่กี่วันนี้ <chuckles>
ไม่กี่วันนี้เองนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วต่อไปก็คือว่าจะขอให้ท่านเล่าในเรื่องของภาพรวมนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็การพัฒนาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศไทยกับสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ว่าตั้งแต่ปีพ.ศ.
2474 จนถึงปี 2564 เนี่ยแบบสรุปเนี่ยเป็นเช่นไรบ้างนะคะ แล้วก็รวมถึงจุดเด่นด้วยนะคะ ในความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศอะค่ะ
ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสวิสเนี่ยมีมายาวนานมากกว่านั้นนะครับ จาก หลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เราสืบค้นมาเนี่ย เราอาจจะพูดได้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างสวิสกับไทยนั้นมีมาเกือบจะ400 ปีแล้วนะครับ300 กว่าปี ถ้านับไปตั้งแต่ ครั้งแรกเลยที่มีคนสวิสเรียกว่าอย่างนั้นไป ถึงเมืองไทย ซึ่งตอนนั้นก็คือสยามนะฮะถ้า300-400 ปีก็คือสยามเนี่ย ก็เป็นคณะของ บาทหลวงนะผู้สอนศาสนา ซึ่งถ้าเรา คุ้นเคยกับ ประวัติศาสตร์ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติเนี่ยเราก็จะ พอจะนึกออกว่าในสมัยก่อนเนี่ยนะฮะฝรั่งต่างชาติที่ไปถึงเมืองไทยได้เนี่ยก็จะเริ่มด้วย การเป็น นักบวชหรือผู้สอนศาสนาเข้าไปเผยแพร่ศาสนาก่อน
ค่ะ
ซึ่งแน่นอน คณะแรกที่เรา มีเอกสารหลักฐานทางประวัติศาสตร์ค้นพบเนี่ยก็บอกว่าเป็นคณะ บาทหลวงนะ นิกายโรมันคาทอลิก
ค่ะ
ของสวิสซึ่งไปจากรัฐฟรีบุก นะฮะ
อืม
เพราะนั้นเป็นหลักฐานที่เราพบว่าเนี่ยคณะแรกของคนสวิสกลุ่มแรกเรียกว่าอย่างนั้นละกัน
ค่ะ
ไปที่ประเทศไทย ซึ่งตอนนั้นยังเรียกตัวเองว่าสยามเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อ370 ปีที่แล้ว
อืม
เพราะนั้นถ้าจะว่าไปนั่นคือจุดเริ่มต้นของการรู้จักซึ่งกันและกัน นะครับ คนสวิสเองก็ไปรู้จักคนไทย ในตอนนั้นแหละ แล้วก็คนไทยเองก็น่าจะรู้จักฝรั่ง ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจะ นึกถึงบรรพบุรุษของเราตอนนั้นจะแยกแยะได้ไหมว่านี่ไปจากประเทศไหนไหนไหนเพราะว่าก็คงนึกว่าก็คือฝรั่งก็คือฝรั่งถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะว่า จริงๆฝรั่งชาติแรกที่เข้าไปในประเทศไทยเนี่ยคือชาติโปรตุเกส
ค่ะ
ซึ่งอันนั้น มาก 500-600 ปีด้วยซ้ำไปซึ่งยาวนานมาก เพราะนั้น370 ปีเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นจุดแรกของ การรู้จักซึ่งกันและกัน นำไปโดย
ค่ะ
เหตุผลทางด้านศาสนาก่อนนะครับแล้วก็ตามมาด้วยเรื่องของการค้า
อืม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแน่นอนครับความ สัมพันธ์ระหว่างกันก็พัฒนาขึ้น ค่อยๆเล็กละน้อยเพราะว่า ประเทศไทยเองก็เริ่มพัฒนาตัวเองนะจากการได้รับรู้ได้รู้จัก
ค่ะ
คนต่างชาติโดยเฉพาะ เราจะเห็นได้ชัดว่าช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ ก็คือในสมัยรัชกาลที่ 5 นะครับซึ่งเป็นการเปิดรับวิทยาการ
อืม ค่ะ
ต่างๆจากต่างประเทศ ซึ่งทำให้ประเทศไทยได้มีความก้าวหน้าทันสมัยในหลายๆเรื่อง
อืม
ซึ่งผมเชื่อว่าสวิสเองก็คงจะมีอะไรสอดแทรกอยู่ในระหว่าง300 กว่าปีที่ผ่านมาจนถึง ช่วงสมัยของรัชกาลที่ 5 จนกระทั่ง มาถึงปีที่เราพูดกันก็คือ ปี 2474 หรือคริสตศตวรรษที่
ค่ะ
1931 ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ได้มีการ ภาษาทางการทูตเขาเรียกว่าได้มีการลงนามในสนธิสัญญา สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันนะครับ
ค่ะ
คือถือว่าตรงนั้นเป็นจุดที่เริ่มมี หลักฐานทางการที่เราได้ทำความตกลงสนธิสัญญากันมีการลงนาม ในเอกสารซึ่งเราเรียกว่าเป็น สนธิสัญญาทางไมตรีและการค้านะครับ
ค่ะ
นั่นคือจุดที่ทำไมเราถึงไปนับ 1จนถึงวันนี้เป็น90ก็เพราะว่าเราถือว่าตรงนั้นเป็นจุดแรกเริ่มต้นที่มีการ
ค่ะ
ทำเอกสารหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มี การลงนามทั้งสองฝ่ายนะครับนั่นก็คือ ทำไมเราถึงนับ90 ปี
ค่ะ
อันนี้ต้องความเข้าใจก่อนเพราะว่าบางคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยไม่จริงจริงๆเรารู้จักกันมาเป็นร้อยๆปีแล้วทำไมเพิ่งมาฉลอง90 ปีกันจะดูงงๆเล็กน้อยเพราะฉะนั้นอยากจะเคลียร์ประเด็นตรงนี้ก่อนนะครับว่า90 ปีที่เรานับเนี่ยคือเรานับ ถึงเราถึงเขียนชัดเจนว่า เป็นความสัมพันธ์ ทางการทูตระหว่างสองประเทศอย่างเป็นทางการนะครับดังนั้น90 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็แน่นอนนะครับ มี พัฒนาการ ที่ดีอย่างยิ่ง นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้พอเรามีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกันแล้วเนี่ยนะมีการลงนาม ในเอกสารสำคัญสนธิสัญญาที่ว่าแล้วเนี่ย โดยธรรมเนียมปฏิบัติทางการทูตเนี่ยก็จะมีการ ตั้งสถานทูตนะพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆระหว่างกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
ค่ะ
ซึ่ง หลังจากสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกันมาได้สักระยะหนึ่งนะครับ เราก็เมื่อเรามีความพร้อมเมื่อทั้งสองฝ่ายมีความพร้อมก็จะมีการตั้งสถานทูต ขึ้นมา ใน แต่ละประเทศ
ค่ะ
ของประเทศนั้นๆนะครับแต่สำหรับในกรณีของเราเนี่ยเนื่องจาก ในระยะแรกเนี่ยก็คงด้วยความ ยังไม่พร้อมหลายๆอย่างนะครับหลังจากสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตกันแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้มีสถานทูตที่สวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
ในทันทีนะครับในช่วงแรกเนี่ยเราใช้สถานทูตของเราที่ปารีสฝรั่งเศส
ค่ะ ค่ะ
เป็น 2004 เราเริ่มมีทูตที่ ฝรั่งเศสซึ่งดูแลความสัมพันธ์กับสวิสเนี่ยตั้งแต่ปี 2475 นะครับเป็น
อืม
ปีดีนะเป็นปีที่เราคุ้นเคยครับเปลี่ยนแปลงการปกครองพอดี
ค่ะ
นะครับก็เป็นปีที่เรามี ทูตผู้แทนทางการทูตที่ฝรั่งเศสที่ปารีสเนี่ยดูแล นะครับ เรามีทูตประมาณ เรามี4ท่านนะครับ ที่ต่อกันมาซึ่งดูแลความสัมพันธ์ไทยสวิสอยู่จนกระทั่ง ปี 2491 นะเป็นปีแรกที่เราเริ่มมี สถานทูตเริ่มมีทูตคนแรก ทูตไทยคนแรกประจำสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ
นะเพราะนั้นก็จะมี ประวัติศาสตร์อย่างนี้ที่จะลำดับให้เห็นว่าเราลงนามความสัมพันธ์กันก่อนนะ
ค่ะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้มีสถานทูตระหว่างกัน พอเราเริ่มมีสถานทูตเนี่ยเราก็ ไม่ได้มีที่สวิสทีเดียว
ค่ะ
ทันทีทันใดเราใช้ที่ฝรั่งเศสดูแล สักระยะหนึ่งก็จริงๆก็ เกือบ20 ปีนะ
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ถึงจะเริ่มมาเปิดสถานทูตที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มีทูต ประจำสวิสตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปี 2491 จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับก็มีทูตไทยที่ประจำอยู่ที่นี่
ค่ะ
มาแล้ว24 คน 25 คนผมเป็นคนที่ 25 491 เป็นต้นมาเพราะฉะนั้นปัจจุบันเนี่ยผมเป็นคนที่20
ค่ะ ค่ะ
คนที่ปารีสด้วยนะเราก็จะมีทูตมาได้29 คน
อืม
ที่ดูแลความสัมพันธ์ระหว่างไทยสวิส
ค่ะ
เมื่อกี้คุณกุหลาบถามว่าจุดเด่นในความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศนี้คืออะไร ผมคิดว่าคำตอบที่น่าจะเห็นเด่นชัดที่สุดก็คือมันเป็น ความสัมพันธ์ที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง
ค่ะอะฮะ
นะครับเพราะว่าแน่นอน การมี มนุษย์ อยู่ในโลกนี้เนี่ยมนุษย์เป็นสัตว์สังคมที่จะต้องมีการ
ค่ะ
ติดต่อสัมพันธ์กันเพราะฉะนั้นการที่เราจะคบค้าสมาคมกับ ใครต่อใครได้ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามเนี่ยมีมนุษย์ เป็น ประเด็นเป็นจุดสำคัญเพราะฉะนั้นผมถือว่าความสัมพันธ์จุดเด่นของความสัมพันธ์ระหว่างไทยสวิสก็คือจุดเด่นตรงนี้แหละครับคือความสัมพันธ์ที่มีประชาชน นะเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่า อย่างเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นเนี่ยการที่บาทหลวง
ค่ะ
สวิสเดินทางไปนั่นก็คือมนุษย์ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
พ่อค้าเดินทางไปก็ยังเป็นมนุษย์อยู่ดีการติดต่อค้าขายเป็นการทำระหว่างมนุษย์กับมนุษย์เท่านั้น
ค่ะ
เมื่อมีความก้าวหน้าในการ วิทยาการต่างๆมีความสะดวกในการเดินทาง ไปมาหาสู่กัน ผู้เล่นที่สำคัญ ก็ยังเป็นประชาชนเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นจุดเด่นของความสัมพันธ์แน่นอนผมถือว่าก็คือตรงนี้เพราะฉะนั้น จะเห็นว่า สิ่งที่เราเน้นนะครับในการ เฉลิมฉลองความสัมพันธ์นี้ก็คือความ สำคัญของประชาชน
ค่ะ
ความสำคัญของประชาชนในฐานะที่เป็นศูนย์กลาง ของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสองประเทศนี้นะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับ ประชาชนธรรมดาไปจนถึงระดับ พระมหากษัตริย์ระดับผู้นำระดับประมุข
ค่ะ
เราจะเห็นตลอดว่าในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสวิสจะมี บุคคลเหล่านี้นะครับเป็นตัวเล่นที่สำคัญนะครับ เราคงทราบดีถ้าพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์ว่า พระมหากษัตริย์ไทย ก็ได้เสด็จมาเยี่ยมเยียนสวิตเซอร์แลนด์ ถ้านับย้อนไปอย่างเมื่อกี้ผมกล่าวถึง สมัยรัชกาลที่ 5 ซึ่งได้เสด็จมาสวิสนะครับสองครั้งนะฮะ ไปจนมาจนถึงรัชกาลก่อน รัชกาลที่ 8 รัชกาลที่ 9 จนไปถึงรัชกาลปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับก็ยังมีความผูกพันโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงสมัยรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 เราทราบกันดีว่าพระองค์ท่านได้ เสด็จมาทรงใช้ชีวิตอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์เป็นเวลานานยาวนาน ทรงศึกษาเล่าเรียนที่นี่ทรงมีพระชนมายุ
ค่ะ
เจริญเติบโต ขึ้นที่นี่ทรงใช้ชีวิตในระหว่างที่เป็นเยาวชนในระหว่างที่เป็นเด็ก ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ
ค่ะ
อันนั้นในส่วนของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเราเห็นได้ชัด อันนี้ไม่นับถึงส่วนประชาชนซึ่งไม่ต้องอธิบายเลยนะครับชัดเจนว่า
ค่ะ
ประชาชนทั้งสองฝ่าย มี การแลกเปลี่ยนไปมากันอย่างหาสู่กันอย่างไร นับไปถึงจนกระทั่งมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างกันนะในหลายๆคนนะครับนะมาก่อร่างสร้างครอบครัวนะตัวผู้ดำเนินรายการเองก็เป็นหนึ่งในนั้น
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ <laughs>
ที่ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเข้าใจได้ในทันทีที่ผมพูดถึงว่า จุดเด่นของความสัมพันธ์ก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ